โอเคครับ จะมาบอกจุด บอสใหม่ ในเกม two piece ให้มา ที่เกาะ นี้ เกาะโจรสลัด ตรงนี้เกาะไหนเกาะไหน เดี๋ยวผมรีแหละ รีแล้วเดินทางไปดู นะ นี่เราเกิดแล้วก็มาหาทางนี้ หันมาทางนี้นะ หันอยู่ปะ เขียนอยู่ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย นี่นะมาทางนี้ บอสใหม่บอสใหม่ทางนี้ จะเห็นแม่น้ำ เฮ้ย สตรีมขึ้นเฉย มานี่นะ นี่มานี่มานี่ ปุ๊บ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  มาเอาง่ายเลย ตรงเกาะ ที่มันให้สุ่ม 6,000 น่ะรูบี้ ก่อนแหละ ก่อนนี้ก่อนนี้ ก็มานี่ เดี๋ยวกดผิด นี่ อ้าว มุดเฉย นี่ทางนี้อ้าว นี่ทางนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นไป ไม่ถึง ใช่ไหมมานี่ ปุ๊บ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 นี่ทางนี้ แล้วตัวที ทีมาฝั่งนี้ แล้วก็ปุ๊บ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  บอสใหม่โหดมากพูดเลย มาขี่ แล้วก็โดด ฝั่งนี้นะ ฝั่งทางซ้าย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตรงข้ามของ 6,000 น่ะ ตรงข้ามเนี่ยผมไปพาไปดู นี่ ตรงข้ามเนี่ย นี่ตรงข้ามนี่ นี่สุ่ม 6,000 อยู่ฝั่งนี้ ผิดนี่เห็นสีแดง นี่ไปอยู่นี่บอสโหดมาก นี่ปะบอส ฝั่งนี้นะ ผมจะลองเข้าไปดู นี่บอส แค่นี้แหละคลิปนี้ นี่บอกจุดบอส แลนด์มาร์คง่ายๆคือ มาเกาะเนี้ยคือ มันมีแม่น้ำ เกาะรองของฟ้าไหลอยู่ นะเดินตามน้ำมาเลย ถึงนี่ แล้วกดนี่เจอบอส เดี๋ยวเรา สู้ดู ไหวเปล่าไม่แน่ใจ แล้ว ตาย โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ไปด้วย เสียงเบาขอทำไปด้วย บ๊ายบาย